สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนภูเรือวิทยาค่ะ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ My Life My Love ของพวกเราคือ โรงเรียนรักสะอาดค่ะ รักสะอาด มาตรการดีๆ ที่ทำให้โรงเรียนของเราสะอาดน่าอยู่ โรงเรียนภูเรือวิทยาได้จัดสภาพแวดล้อมของอาคารสถานที่ให้สวยงามน่าอยู่ มองมุมไหนก็สะอาดไปหมดเลย มาตรการรักษาความสะอาด มีกระบวนการทำงานคือ ผู้บริหารสร้างความเข้าใจกับคณะครูและนักเรียน มีการแบ่งเขตพื้นที่การรักษาความสะอาด โดยแต่ละชั้นเรียนควบคุมการทำความสะอาด โดยครูประจำชั้น ทุกวันจะมีการประเมินผลการทำงานด้วยครูเวรประจำวัน สำหรับห้องเรียนมีการประกวดห้องเรียนน่าอยู่ โดยมีเกณฑ์การให้คะแนน แต่ละสัปดาห์จะมีการนำคะแนนมารวม และประกาศผลการได้รับความสะอาดของห้องเรียน โดยห้องเรียนที่ได้รับธงเขียวคือ สะอาด ส่วนห้องเรียนที่ได้รับธงแดงคือต้องปรับปรุง รักสะอาด มาตรการนี้มุ่งเน้นสร้างความรักความผูกพันในองค์กร การทำงานเป็นหมู่คณะ ความสามัคคีในการทำงาน การสร้างนิสัยรักความสะอาด และการดำเนินชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม